เอาเอง DL 19ตัว ตัวเดียว ฮะ DL 19ตัว
เออเอา เขากำลังขึ้นงัวกัน
เพิ่นเอานำบ่เพิ่นเอาของไผไปซื้อ
มีตอนไปเวียดนวนกัน20,000เกือบ30,000ตอนนั้น นี่แหละพี่น้องครับมื้อนี้ ซุมื้อนี้เขามาแต่บ้านแหละพี่น้องเขาพอเต็มลำเขาก็เซาซื้อ คุณนะ นี่ไป คันนี้ไปอุบล ส่งเวียดตัวนี้ คุณ
นี่พี่เอาขึ้นบ่เจ้านาย
เต็มรถ เทเฮา ตัวนี้ลงวนวะพิชดา ฮะ ลงใส่ตัวนี้
อันนี้เอา
มุก
ไปหมุก
คำบ่
แม่น
โอ้ยเต็มเลยนะเลย ไปมุก จนอ้วน
ลูกใจลูกใจ นี่ข้อพี่ นี่ป้องนี่ป้องนี่ป้องนี่
เอา
ตอนนี้เลยตอนนี้เลย
<laughs> มันเขียนสีไว้ที่มันก็จับงัวมาให้ได้นะพี่น้องงัวมันสิบ่คือกันในแต่ละโตเด้แต่มันเขียนเขาพี่ยังกันไว้ โอ้ งัวอ้วนขายไว้20,000ถึง30,000หลอดนี่ได้ขายทุกโตอยู่พี่น้อง ผมมาแต่บ้านแล้วแต่ว่างัวน้อยๆนี่บ่ได้ขายหรอกมันบ่ซื้องัวน้อยเพราะว่า ค่าขนส่งมันแพงมันเอาไปมันต้องได้ปริมาณเนื้อ ตามเขาสั่งมานะ เอา ต้องมาเบิ่งหมู่บ้านเด้อครับจังสิรู้ว่ามันขายจังไดกันหมู่บ้าน ต้นละหมื่นก็เวลาขายแท้ๆก็สิประมาณ9,000ตัวนี้เด้อตัวนี้ก็สิประมาณ รอดหมื่นบ่ นานหมู่บ้านจะมาเจ้าได้ขาย12,000เด้ จะมาหัวเนาะว่าเนาะ หมู่บ้านเขาซื้อกันตัวละ12,000เด้อพี่น้องซ้ำนี่เด้อ แต่ว่าเทื่อนี้ก็ให้รอดหมื่นว่าเทื่อนี้ น่ะเจ๋แล้วเท่าไหร่ก่อน โอ้ย <laughs> เดี๋ยวยากก่อนหาหม่องมันบ่ติดลมก่อนนี่เอาเบิ่งตัวผิวเลย เอาพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อผมบางเทื่อผมก็บ่ได้ขอเบอร์ให้ได้เพราะว่าบางเทื่อเราก็ขายสนามน่ะ สิขายเฉพาะงัว อุ้ยนั่นๆๆอุ้ยนั่นๆ เออปล่อยเลยปล่อยไว้เชือกไปเชือก ปล่อยเชือกไปเชือกไปเชือก เอา ผู้เฒ่าหน่อยเอาผู้เฒ่าก็มาครับมีจุ้งพูดแล้วเว้ย บ่พี่น้องครับ เออเอาเพิ่น
แน่มึงมัน
สามโตแล้วเว้ยเด้อ เขาให้ราคายังไงบ่คนอ้วนสิ
มันจะมีราคาครับ
โอ้ มันน่าจะเต็มรถเนาะ ตัวเท่าใดโค้งสิ
ตัวนี้21,000
ตัวดำ20,000
21,000
เล่เท่าใด
เล่19
เล่19กับ20,000เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปึ๊บโอ้ยังซื้อน้อยนะ20,000กับ19แล้วต้นนั้นน้อยๆตอนไหนของไผตอนนั้น ของเพิ่นล่ะ นี่ดิ
พูดครับ
โอ้
9,000
9,000เขาให้รอดหมื่นเลยเนาะ
เขาต้องห้อง
ห้อง
ซื่อ
ต้นแม่น้อย งัวเนื้อตัวนี้เขาไปขุนต่อเลยพี่น้องเนาะ ขุนต่อ20,000 19,000เอาเบอร์มาใส่ผมเด้อ มีเบอร์บ่
เบอร์ต้องไปถามผมเบอร์เสือไล่
โอ้เออโอเคโอเค
โทรศัพท์
โทรศัพท์ญี่ปุ่นเนาะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยสิออกไรบ่ได้สองตัวเอา ถึงก็เลย เอาถอยเด้อถอยเด้อทีนี้ออกมาทางพี่แล้วทีนี้ ออกมาพี่ออกมาพี่ถอยก่อน ถอยมาอย่างนี้ออกมาออกมาพี่ เอามาตั้งรักเลย ตัวนี้ขายไปเท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่ต้องยังสิเอา20,000เท่าไหร่
25,000
25,000 ถามว่าเอาเมื่อ20,000เท่าไหร่ เอา เวียดเพื่อนห้อง25,000เวียดเนี่ย20,000เด้อเพิ่นว่า <laughs> อุ้ยมันต่อลงมาประมาณจักเปอร์เซ็นต์วะ 30% เลยได้นะ เอาห้องเพื่อต่อนั่นแหละครับพี่น้องครับ งัวเนื้อผมสิบ่ค่อยได้ขอเบอร์ให้พี่น้องผมสิขอเฉพาะเบอร์ งัวงามสินะ งัวงามงัวเลี้ยง เอ้าตัวนี้เขาคือมันทายวะแม่ลูกลูกเล่ได้นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้เสียสา
เสียพญายสา ว่าขายไปแล้วตัวนี้ขายแล้วบ่
ขายแล้วขายแล้ว
สีดว่าหันออกแล้ว
แม่ลูกใช่แม่ลูก
เดี๋ยวแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูก โอ้ ตัวนี้งามเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นห้องดีเลยพี่น้องแม่ลูกลูกแม่เอ้ยลูกเล่ มันเป็นเล่มันครับพี่น้องเพราะว่ามันมีบื้อนะ เท่าไรช่วยเวียดห้องเท่าไรพญายสาเท่าไร
32คนละ
32 32หรือ23
32,000หัวกา
กัดบ่บ่แม่นเล่บ่ กัดผสมเนาะ กัดมันเนาะกัดมันเนาะ กัดมันต้องสีดำในกัดมันไปนี่แม่มันต้องเป็นฟองต้องเป็นสีแดง32ได้พี่น้อง32,000ใครอยากได้ก็ซื้อไปไว้เอาไปเลี้ยงขุนแต่ลูกมันงามเนาะ ลูกประมาณ3 เดือนได้อยู่ไหนนี่เนาะ3 หรือ 2 เดือนนี่
4 เดือนอยู่แล้ว
แม่นบ่ เอากลับไปหยังกับเท่านั้นแล้ว พ่อใหญ่เอามาเบอร์มาเร็วพ่อใหญ่สา เอาเบอร์มาทูวิตก็ได้063
520
520
6818
6818ต้นนี้งามพี่น้องเลย32
จะได้ลูกก็ขาย ก็ได้เยอะ จะได้แม่
สามหลอดมันขายบ่ เอา สามหลอดลงมาขายอยู่พี่น้องเด้อโทรเอาเด้อได้จะลงไอ้ตัวนี้เลยครับผม <laughs> เจอโชคดีต่อเลยได้ต่อลงมาต่อสำเวียนเลยได้นี่ <laughs> 32กันว่าเพิ่งห้อง32ต่อลงมา30,000หลอดขายกันว่า
ตำรวจมาบ่เนาะ พวกสูบบุหรี่ในที่ชุมชน
เป็นอย่างไรโจรมันมาจับโจรแล้ว ว่าเขาเผามัน สูบยางบ่สูบยาเราตายว่านี่เขาเผาล่ะ ยาเราบ่สูบเราตายเขาเผาว่า
เรามาตลาดงัวบ่ เราได้มาตลาดงัวบ่เท่าบ่มาบ่
ไว้ลูกไม่ได้
โอ้ อันนั้นรับสียาขายาเท่านั้นมันเอาเดี๋ยว สิลงให้หลายตอนนะพี่น้อง ตอนเดียวบ่ลงบุ้ย ไปใส่ต่อแล้วเฮาว่าเท่านี้
เอา12,000
โอ้ยตัวนี้ก็ เฒ่าบ่ด้วย ใจหนึงพี่น้อง เฒ่าคักเฒ่าว่าตัวนี้ว่า เบิ่งตัวนี้หน่อยดีกว่า โอ้ยตัวนี้วะ ตัวนี้มีอายุแล้วตัวนี้วะอายุหลาย ตัวนี้ก็ประมาณ2เดี๋ยวหาก่อน ตัวนี้กับแม่นมแยกลูกไปบ้างตัวนี้นมไข่อยู่นี่ แต่ละแซม ขายมายัง โหแซมขายมาเลยแซมห้อยแซมยังชุ่งหน่อย โอ้ย เละติดลมเร็วทีนี้ นี่ก็ขายแล้วครับสีเรียบร้อยนี่ ตัวนี้เขาขายเท่าไหร่วันนี้วะ ให้ประมาณ25,000ได้อยู่พี่น้องมันจอยเอ้าคือเกือบแตะมาแล้วครับ
ว่าตะบ่เละ
ถอดยางเลย เอาบ่ได้เบิ่งช่องผมประกาศว่ามันเละมันเละนะ ต้องเบิ่งช่องผมต่อว่าสิมาเพิ่นหาตอนแรง ใครอยากหูเด้อพี่น้อง เกือบเจ้าขาดแท้เอา เหนียวเลยแล้วทีนี้ แล้วก็ผมก็ประกาศได้เลยว่ามันติดขี้ตมยังแห้งเลย เอาเลยตัวนี้เท่าไหร่ จักบาทได้ เรือมันตัวนี้เท่าใด เอาเท่าใดไอ้เอาจักบาท
25
25,000 ถ้าจะมาเมื่อวานเจ้าได้ขายเด้
ฮะ
มาเมื่อวานได้ขายเบียดมันเต็มคอกแล้ว สายใหญ่ๆสิมาเมื่อวานมันเล็กแย่งกันซื้อเลยจักเวียดจักเวียดจักเวียดหยังซื้อกันเต็มเลย พอเต็มรถแล้วมันหนีเลย
แม่นผมก็มาแต่วานเด้
มันประพาน จะไปอยู่หม่องใด
อยู่นี่นะ
มันให้ราคาเท่าใด
25
เจ้าคือบ่ขาย
แต่ว่า มันก็พวกกับย่างไปนะบ่เพิ่นบ่ว่าถ้าเพิ่นกลับมาอีกเพิ่นก็
โอ้ เดี๋ยวนะ
ไปแล้ว
25,000ตัวบอกยังพี่น้องครับ
โอ้ยใจ
เอาบ่เป็นหยังเอาเบอร์มาใส่ผมเร็ว25,000มีเบอร์บ่
เบอร์
จำบ่ได้
080
080
001
001
6548
6548 25,000ตัวบอกใหญ่พี่น้องครับ โอ้เรามาบ่ว่า
ไอ้ละจักบาทไอ้4,000มันแพงได้ไอ้
3,500มองขายมัน
เมาแล้วด้วยปานท่าน ปานบักไว้ปานคุ้มขี้ย่างเนี่ยเราพอกูเลย
หัวหน้าเป้มเว้ย14,000เว้ยเป้ม
น้อยยืนสี่กันเลย
14,500โพธิ์ศรีสุวรรณ ก็ให้ราคาเขาตีเนี่ยถูกย่างกันอยู่นั่นมันสวยอะไรนั่น
ทำไมยังเขากับย่านดอกไฟ
คืออยู่ ว่าแต่มันต่อได้กันเนาะ ทายไประวังพี่น้องง่วงสิเหยียบตีน
จูงไปเดินๆเบิ่งละลูกพี่ จะว่ามันแค่ไหนถ้ามันแค่เขาจะไปลมปนเหมือนเลย
14,500ตัวละ 14,500อุ้ยเขาตายขี่งัวเขาตาย ตัวนี้โทษเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยหามึงว่าประเทศ
พูดจุ้งพูดเลย
จะพาไปซื้อว่าประเทศไหน
ตัวนี้ตัวบักใหญ่นิ่ง25,000ขายอย่างใดก็โทษเอาพี่น้องครับ เอาเบอร์มาใส่อีกรอบหนึงได้ไหม เบอร์อีกรอบหนึง
080
080
001
001
6548
6548 25,000เอาหม่องขายเจ้าในใจเท่าไหร่เอา สองโพขึ้นมาขายบ่
ฮะ
สองโพขึ้นมาขายบ่
บ่
ต้องเอาไปกลับเนาะ
ครับผม
กลับดีกว่า มันบ่ได้กำไรเนาะอ้ายเนาะงัวเจ้าเองบ่
แม่น ครับ
โอ้งัวบ้านใดอ้าย
อยู่ห้วยซัน
โอ้เอามาตัวเดียวเท่านี้บ่หลายตัวอยู่
เอามาหกตัว
เหลือเท่านี้
เหลือตัวหนึ่ง
โอ้กระมานตัวเนาะกำไรมันอยู่นี่เบิดได้นี่ <laughs> โอ้ยหัวสั้นพี่น้องครับเอาถ่ายเล่าอย่างนะพี่น้องครับเตรียมงานเขาไปเบิ่งช่องผมเด้อเอฟโชคดีนะ โชคดี YouTube Thailand เคยเห็นอยู่เนาะ โชคดี YouTube Thailand ไปหาเบิ่งโหลดในช่องผมนะ เอาได้20 นาทีเลยเว้ย โอ้ยติดติดติดตอนท้ายตลาดสุด
ครับ ของถือ ใส่ข้าวสาร
ๆใส่ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่
ใส่ข้าวสาร
บุญข้าวสากบุญข้าวสากมื้อใด
ข้าวสากเขมิ้นเนี่ยสิ
โอ้มื้อใด
เท่าไหร่22
ต้นแม่ได้อพี่น้อง เอาเท่าไหร่เท่าไหร่
57
5,700ยังถือลงมาอีกพี่น้อง
ต่อได้อีกแล้วนี่
5,700
น้อย ต่อได้น้อยๆเออ
57ห้อง
57ไปเลยครับ
ก็เป็นตะกินขักเลย
ผมสิลงหลายตอนในพี่น้องคันเพิ่นบ่ได้ขายในตลาดก็โทรเอา
คือสีดาวเมื่อล่ะคือ
เอาเมื่อคือ
เพิ่นให้ 52บ่เสียเอา300ก็บ่ได้
โอ้ เออ
บ่เสียกำไรในจักร้อยในก็บ่ได้
เอาเลขมาเลขมาดู
062
062
614
614
4171
4171เจ้านี่คือบ่ได้ต่องวดตอนนั้นวะไอ้เบิ่มบ่
แม่นครับใส่ข้าวสากนี่ละ โอ้เนื้ออะไรเลยเนื้องามเลยนี่
ถ้าบุญไฟนี่ยังดี
โอ้ย
ซ้ำนี่
เนื้อนี่งามแฮง
โอ้ยควันกลุ่มเลยออกบ่ได้กันน่ะ
ขาหมูยังบ่ทอมันเลยเลย
เดี๋ยวเด้อได้คลิปหนึง
เนื้องามเลยงัวไทยนี่ ไทยแท้ แม่น
เอามี
ไทยแน่เนี่ย แต่งัวหลีดน่ะบ่งาม
ควายก็มีพี่น้องครับเหลือจักตัวนี่
เอ้ย
ห้องไผควายนี่ไหม ห้องไผนี่ เพิ่นขายเท่าไหร่กันนี่ ตัวละหมื่นได้บ่ ฮะ บ่ถึงหรอกเนาะมันจ่อยเนาะ คันอยากได้ของถือยางมาฮอดท้ายตลาดเด้อพี่น้องครับ ไอ้ผู้ใดมีมอเตอร์ไซค์ขี่มาขึ้นทั้งไอ้ร้านเท่าไม้เด้อย่างมาได้ขาดเกือบขาดเบิด <laughs> ติดลม อุ้ยมื้อนี้แหม ใส่ของใหญ่เขาว่า นี่เอา ของใหญ่พี่น้องครับ เห็นแต่เอิ้นบากว่าอยู่เมื่อกี้เท่าไหร่ละเอ่ยเอาเท่าใด
นางสาวคนสวย
เอาเท่าใดเอ่ยเอา
มองที่เอาเลยบ่
ครับผม
มองที่เอา36
36,000มัน งัวคอกได้นี่เห็นบ่ งัวเขาตีคอกไว้
แม่
จะมาได้เช้าหรือมาเมื่อวานมื้อวาน
มาตอนแรง มืดๆ
แสดงว่าเหลือเท่านี้ติ เวียดมาให้เท่าใด
ก็ให้แล้ว35บ่เอายังสิเอา36
โอ้ยน้อพลาดกัน
หากันอยู่พันเดียว
ราคาแรกที่เขาเปิดไว้นั่นล่ะมันได้ พี่น้องอยากได้36ตอนนี้35ขายแล้ววะ เอาแม่สาวบอกใหญ่พี่น้องครับเนื้อนี่เหลืองานกฐินเนาะ
โอ้ยเหลือครับกินเบิดหมู่บ้าน
ครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
กินสองหมู่บ้านหมดตัวเด้อ
สองหมู่บ้าน
เอาเห็นว่าเพิ่น
นี่บ่รีบ่รับมากินน้ำอีก
35ก็ขายเพิ่นว่า งวดนี้มันคือสิบ่มีลูกเนาะ
เฮ็ดกับข้าว
มัน
มีลูกหนึงเหรอครับ
ลูกหนึ่งบ่
ครับ
งัวคอกเขา ส่วนมากเจ้าของเขาขายออกเนาะ
ครับขายออก
เขาเลี้ยงแบบว่า
เพิ่นได้ลูกแล้วเพิ่นก็
ได้ลูกแล้วเพราะมันอาหารมันบ่ได้เดะล่ะเลี้ยงบ่ได้มันจ่อยเด้
แม่นครับ
งัวคอก
เพิ่นหลายตัว
หลายโต มาใส่อ้ายนี่มาทางไหน
บางกูครับ
ปังกูเอาเบอร์มาให้ผมหน่อยลูก
064
064 776
776
2319โอ้ยหมู่บ้านถ้าผมขายเลยได้ในราคาส่ำนี้ <laughs> ทั้งหน้าเห็นได้พากลับหลายได้นะทั้งหน้านั่น พากลับไปจังหลายเลยมัน ราคามันตกแฮงแหม
ครับ
หมู่บ้านเขาให้ราคาได้แต่ว่าทีนี้พอมันสายมากทีนี้
มันขึ้นให้สองเจ้าครับ
มันเต็มรถแล้วมันก็เซาซื้อแหม
ครับ
สังเกตบ่
แม่น
ถามเฒ่าแก่เพชรบุรีว่าพอเต็มรถแล้วเอาไปไม่ได้นะว่า มันมี limit ในการใส่รถอยู่
เขาซื้อ เขาซื้อมีจำนวนของรถ
เออ
เอา
เต็มเท่าไหร่มันก็ซื้อคือเก่าล่ะ
ตัดสินใจว่าท่านเขา
ยังไงเบิ่งว่ามันสิไปส่ำใด
คันมันพอซื้อแต่พวกมันนั่น เลือกซื้อ
บ่
แต่เมื่อคืนตัดสินใจว่าท่านเขาซื้อตามหาปล่อยไปขึ้นจบแล้ว
เอา เป็นหยังครับเอาไว้สู้กันใหม่
อยากรู้เบิ่งนะว่า
อยากรู้ว่าซ้ำนี้มันสิไปซ้ำใด
สู้กันไหมมันก็เอาไปกินมันก็บ่ฮู้จ้อยดอกงัวจังซี่ มาสุกนากัน
หัวอาหารใส่
ลดลงว่ากัน
กินหญ้าได้ดิก็เฟื่องได้ดิ
เฟื่องบ่
ครับ
ระวังมันจะล้มมันสินอนได้นี่สมอมันน่ะ เอา ถ้าพุ่นก็เหลือหลายอยู่พี่น้องครับเดี๋ยวสิย่างไปอีกรอบนึงเด้อครับผม ทีมงานปรางกูอุ้ยตัวนี้ของไผนี่ของตัวนี้ ขายแล้ว
ไม่ใช่พอดี
อย่าไปถามมัน
แน่
พวกตัวขาดทุน
พวกเจ้าของนางงือรถ <laughs> อื่นเจ้าของนางงือรถนั่นเอาเท่าไรไล่เอาจังไดเท่าใดนี่นั่นนี่
อยากได้17,500
ผู้เจ้าของบัญชาการอยู่ผู้บัญชาการสูงสุดนางหอยเปอุ้ยมัน งามอยู่เด้อพี่น้องตัวนี้ ทีมงานปรางกู 17,500แต่ลูกเป็นลูกสีบักตาลบักตาลเข้ม เหลืออีกตัวไรเหลือเท่านี้ เอาเบอร์มาใส่เร็วเบอร์มาใส่ก่อน
อย่าไปใส่เถอะ
เว้ย
ไปเขาโทรไปซื้อเพราะเทื่อดอกให้ไปตักเท่าใดเทื่อแล้ว
ก็ลองใส่เบิ้ง
บ่
เอา หรือว่าจะไปเลี้ยงต่อ
สิไปเลี้ยงต่อนี่ล่ะ
<laughs> เอา
เอามานั้นน่ะ
นัดหนาสู่กันไหมวันจันทร์เนาะ เดี๋ยวมาบ่วันจันทร์นะ
วันจันทร์อาจสิบ่ได้มาหรอกตัวนี้มาตัวใหม่
โอ้เอา ใส่ล่ะ คนเริ่มออกจากสนามกันหมดแล้วบัดนี้ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางท้ายตลาดบัดนี้ครับ
เอาเอง DL 19ตัว ตัวเดียว ฮะ DL 19ตัว
เออเอา เขากำลังขึ้นงัวกัน
เพิ่นเอานำบ่เพิ่นเอาของไผไปซื้อ
มีตอนนั้นไปเวียดนวนกัน20,000เกือบ30,000ตอนนั้น นี่แหละพี่น้องครับมื้อนี้ ซุมื้อนี้เขามาแต่บ้านแหละพี่น้องเขาพอเต็มรอบเขาก็เซาซื้อ คุณนะ นี่ไป คันนี้ไปอุบลนี่ ส่งเวียดตัวนี้ คุณ
พี่เอาขึ้นบ่เจ้านาย
เต็มรถ เทเฮา ตัวนี้ลุงอ้วนเนาะพิชดา ฮะ ลงใส่ตัวนี้
อันนี้เอา
มุก
ไปหมุก
คำบ่
แม่น
โอ้ยเต็มเลยนะเลย ไปมุก เป็นอ้วน
ลูกใจลูกใจ นี่พ่อพี่ นี่ป้องนี่ป้องนี่ป้องนี่
เอา <laughs> มันเขียนสีไว้ที่มันก็จับงัวมาให้ได้เลยพี่น้องงัวมันสิบ่คือกันในแต่ละโตเด้แต่มันเขียนเขาพี่ยังกันไว้ โอ้ งัวอ้วนขายไว้20,000ถึง30,000หลอดนี่ได้ขายทุกโตอยู่พี่น้อง ผมมาแต่ว่านแล้วแต่ว่างัวน้อยๆนี่บ่ได้ขายหรอกมันบ่ซื้องัวน้อยเพราะว่า ค่าขนส่งมันแพงมันเอาไปมันต้องได้ปริมาณเนื้อ ตามเขาสั่งมานะ เอา